สวัสดีค่ะนักศึกษา ในตอนนี้ครูจะมาสาธิตในการใช้คู่มือในการกำหนดเลขผู้แต่ง เมื่อนักศึกษาเข้ามาในระบบ e-learning ในรายวิชา 1632201 ของครู ให้นักศึกษาเลื่อนไปนะคะ ที่ในส่วนของ เลขเรียกหนังสือ จะพบว่ามีคู่มือที่ใช้ประกอบการเรียนอยู่ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสืบค้นบนเว็บไซต์นะคะ เมื่อเราคลิกเลขผู้แต่งภาษาไทย ระบบก็จะไปยังเว็บไซต์ที่มีผู้สร้างเอาไว้นะคะ ก็คือ ของอุบล ครูจะหาเลขก็พิมพ์ชื่อลงไปอย่างเช่น พิมพ์ชื่อเบญจรัตน์นะคะ ก็จะขึ้นข้อความมานะคะ ขึ้นว่าเบญจรัตน์เนี่ยได้เลขผู้แต่งอะไร ทีนี้ในส่วนของ อีกอันนึงก็จะเป็นเลขคัตเตอร์นะคะ เมื่อลิงก์ไป จะเป็นเลขคัตเตอร์นะคะ ครูก็พิมพ์ เบนนะคะ submit ก็จะได้เลข คัตเตอร์ออกมานะคะ ก็จะง่าย แต่บางครั้งก็อาจจะไม่ตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงเราก็จะต้องดูอีกเลขหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเช็คให้ละเอียดถี่ถ้วนลงไปนะคะ ว่าควรจะใช้เลขอะไร สำหรับอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเลข ที่ครูทำไว้เป็นไฟล์ PDF นะคะ เลขผู้แต่งภาษาไทย แล้วก็เลขคัตเตอร์ นะคะ อย่างอันนี้ ให้นักศึกษาดาวน์โหลด แล้วก็มาใช้ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะนะคะเรากด Ctrl F ครูก็จะพิมพ์คำว่าเบญจรัตน์ลงไป นะคะ แล้วก็ พิมพ์ค้นหานะคะ ก็จะ ไป ได้นะคะ มันก็จะไปทำไฮไลท์ให้ว่าเบญจรัตน์น่ะ ได้เลข 786 นะคะ อย่างครูค้นคำว่าวิชัย นะคะ ก็จะไปเจอคำว่าวิชัยหลายอันนะคะ ก็จะมีวิชัยธรรมดา แล้วก็วิชัยตันสิริ นะคะ เมื่อเทียบกับเมื่อกี้นี้นะคะ เราไปค้นที่ฐานข้อมูล นะคะ ครูจะค้นคำว่าวิชัย เมื่อครูพิมพ์คำว่าวิชัยนะคะ ระบบก็จะไปสืบค้นให้เหมือนกับเมื่อกี้เนี่ย เพียงแต่ว่าอันนั้นนะคะ อันนี้นักศึกษาจะต้องมีอินเทอร์เน็ต แต่ว่าถ้าเกิดใช้ไฟล์ PDF นั้นนะคะ เราก็ใช้ที่เครื่องถึงถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราก็จะใช้งาน ก็ยังใช้งานได้ ก็ทดลองดูนะคะ